สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไป มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำพื้น คือเก่าเหมือนเดิมครับไว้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  นะครับ มื้อนี้ก็มาคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง โอ้ลุงตู่เฝ้ากลับบ้านบ่หือ นะครับบรรยากาศ โอ้พ่อพนม
ครับผม
กลับมื้อนี้บ่
ที่ง่ายรถมาจอดทางนี้
โอ้ พ่อพนมกลับมื้อนี้พี่น้อง ลุงตู่ก็ได้กลับ สกลนครคือกันครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับในสำนักงาน ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ทีมงานก็สิกลับ เบิดทุกคน นะครับเหลือแต่เหลือแต่ พ่อพนมก็จะกลับเมื่อเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ ลุงตู่ดีได้ว่าสิกลับบ่ ครับพาแม่ไปหาหมอ นะครับบรรยากาศตอนนี้ในสำนักงานบรรยากาศสดๆเลย วันนี้มีมินิคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องไว้นำเด้อมินิคอนเสิร์ต ภารกิจเสี่ยอ๊อกก็คือเก่า นะครับพี่น้องตัดหญ้า ในสำนักงานเหมือนเดิม นี่ คู่ไก่ นะครับ น้ำมัน น้ำมันเครื่อง นะครับพี่น้อง นี่ วันนี้ก็สิ จวดจัดอีกคือเก่า สวัสดีครับพี่น้องนะครับตัดหญ้า อีกคือเก่านะครับ งานมีนี่คือสิบ่ได้ไปดอกครับพี่น้องเพราะว่า มัน ไปแต่ศิลปินเพิ่น นะครับเสียว่าก็ ก็ก็แก๊กๆอยู่นี่ซะ นะครับ ตัดหญ้าซ้ำได้จักหน่อย ก็สิ กลับบ้านนะครับพี่น้องเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว ภารกิจแล้วก่อนจังสิได้กลับบ้านเมียเล่นบ้านจักอันนั้นก่อน นะครับนี่ โอ้ มาได้แท้ทางน้ำมันหัวตัวนี้ นะครับ พ่อพนมเอ้า พ่อพนมนะครับเพื่อได้กลับ
ครับเดี๋ยวจะเอาผ้าปกหน้ารถเพิ่นอยู่
โอ้พ่อพนมนี่กลับมานี่โอ้ยเสียดายเนาะ
ง่าย
ว่าอีกมือสองมือจังที่ได้กลับถ้ามันมือสองมือได้กลับน้ำอยู่
อันนี้ก็บ่ได้กลับบ้านเพราะว่าสิไป ไอ้เมื่อบ้านเกิดของ
ฮะ
ที่เมื่อบ้านเกิดก็
โอ้
เมื่องาน
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
เออเมื่อกันเมื่องานบุญบั้งไฟ
เออเนี่ยพี่น้อง
ตะไลล้านบัดพุทธว่า
นะครับพ่อพนม
สิบเจ็ดสิบแปด เราจะไปหาถ่ายคลิปถ่ายหนัง
แม่นแม่นเพราะว่าก็ โอ้ ช่องเราคนก็ติดตามแปรสิแปรร้อยเลยดิ นะครับก็สิไลฟ์สดได้เลยตัว เดี๋ยวมาเดี๋ยวสิเฮ็ดเบิ่งให้ว่าไลฟ์สดได้แล้วไป
เออกลับมาพอ
นะครับ เพราะว่า ดีใจนำเราอยู่คนติดตามแปรร้อยแล้ว บ่ทำได้ทำนึงบ่ฮอดร้อยง่ายดิ
จากแล้วก็ตามเนี่ยนะเฮ็ดไปตามมันนั่นแหละครับ
แม่นโอ้ยเฮ็ด
มันยังเป็นใหม่อยู่เนาะ
ผู้เพิ่นมักถ่ายคลิปพี่น้องพ่อพนมเรามักถ่ายคลิปอยู่เรื่อยแหม ตั้งแต่ Facebook เราก็ถ่ายอยู่เรื่อยเด้เรามักถ่ายคนมักถ่าย
ถ่ายตลอดครับ
นะครับ
ไปทางใดก็ถ่ายพอดีพี่น้องได้เห็นน้ำกันนี่แหละ
แม่น แม่นครับนี่ฝากติดตาม พนม ไกรบุตรบ่
นามบุตร
เออนามบุตรนะครับ
ว่าอยากเปลี่ยนอยู่แต่จะเปลี่ยนอยู่ดอกเปลี่ยนเป็นว่าอยากเปลี่ยนเป็นพนมคนภูพาน
โอ้เออเออ
มันจังคลอง
แม่น พนมคนภูพานจังซี่
อ่า
พนม
พนมคนภูพานมันจะชื่อว่าเฮาอยู่หม่องใดจังใดหั่นนะ
แม่น พนมคนภูพานเออคือเด้
แป๊บนึงนะครับอันหาผ้าก่อน
เออเออ
อยากหาผ้าไปปลุกหน้ารถไปให้ดอก
นี่พ่อพนมเราก็สิกลับ เพราะว่าเที่ยวว่าก็สิ ตัดหญ้าแล้วเราก็สิกลับคือกันนะครับสองสามมื้อก่อนเมียเล่นบ้านว่าง่ายแต่คิดฮอดบ้าน นะครับ
มันหยุดยาวเนาะ
แม่นหยุดเหงา
หยุดยาวหยุดยาว
ก็สิมาคือเก่าล่ะ
มากคือเก่า
นะครับเพราะมันบ่บ่มาเด้นะครับไปดอก คือเก่า ลุงตู่ก็สิกลับมันบ่ลุงตู่มาว่าสิสัมภาษณ์เราเราก็ไปก่อนมาบ่ทัน
เราอัน ประตูเราอันย้ายบ่สำบาย
โอ้เออเออ
พาย้ายไปหาหมอ
เห็นแต่เราสิลาแต่มื้อวานแล้ว ว่าอั่นพายายไปหาหมอนะครับลุงตู่ นะครับพี่น้อง เพราะว่าต่างคนต่าง
มีภาระหน้าที่แล้ว
มีภาระหน้าที่ นะครับ แต่เสียออกเสียออกบ่มีหน้าที่เสียออกก็คิดฮอดบ้านคือกัน นะครับ สิ มื้อนี้งานมินิคงสิบ่ได้ไปดอกครับพี่น้องว่ามัน นะครับ โอ้แต่ศิลปินไปนะ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ไป ตัดอันฮอดใส่แล้วพ่อมาขึ้นว่าน ตัดหญ้า โอ้
เล่นตามไป ทางนี่ก็ไปไปนั่นนะครับ
เออ แหบสีกลับแล้ววะ
รับแล้ว
นี่แหบสีก็กลับแล้ว เฮ้ย บ่เหลือแต่พ่อพ่ออ้วนดอกบาบัน นะครับ เอา กำลังใจนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับในสำนักงาน นะครับพี่น้องครับ นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศในสำนักงาน ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับพี่น้องครับ แต่ก็บ่ค่อยออกดอกมื้อนี้นะครับ ถ้าเมียบ้านก็สิ ถ่ายก็ก็แก๊กๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับการ เฮ็ดแนวอยู่ในกินคือเก่านะครับ พนมแล้วก็ ดูแลรถ เพิ่นไว้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับสิได้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกสำหรับคลิปนี้ บ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับอัปเดตทุกสถานการณ์นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ใบบักกูดให้นำในเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่า สวัสดีครับ